ก็โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นในแผนที่ดูไม่รู้เป็นประเทศไทยหรือประเทศอะไรนะผม เดี๋ยวลองไปเล่นดูว่า อ่าเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวลองประเทศไทยก่อนผมไม่แน่ใจว่าว่าอยู่ว่าเล่น เล่นแผนที่อะไรผมไม่แน่ใจนะ อ๋อเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาใหม่กลับมาใหม่ไม่ใช่แผนที่นี้เอามาใหม่แผนที่ใหม่
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เล่นในแผนที่ดินแดนแห่งเวทมนต์นะผมต้องดินแดนแห่งเวทมนต์อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวลองลองไปเล่นดูนะผม นี่ผมใช้สองเครื่องรางก่อน
ยินดีต้อนรับค่ะ
หาไม่เจอเลยเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะผม อ่ะไปเลย
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนสอง
เล่นกับ อ่าชุดว่ายน้ำ ทัก พักกกค่ะ <laughs> แหมไม่ได้ว่าหอยมาด้วยอ่ะ ไม่ได้สร้างสามหลังหรอกแต่สร้างแลนด์มาร์คได้
Double แปด
อืม
ตาฉันแล้ว
อ่าตามฟอร์มไปก่อนเบอร์เจ็ด
ห้า
ห้าหรออืม
ขาสวยเชิด
อืม
หก
อันนี้ก็คล้ายๆโจรนะแต่ผมยาวกว่าเนาะ
ตาฉันแล้ว สาม
ถอยไม่ได้เลย
ตาฉันแล้ว
อ๋ออันนี้ออกจากเกาะได้
ห้า
ไปเรื่อยๆก่อนนะผมยังไม่ยังไม่มีอะไร พอดีเพิ่งเปลี่ยนเครื่องรางยังใช้ได้ไม่ค่อยดีนะผมใช้เครื่องรางประมาณนี้เนาะ อันนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ห้า ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวลองว่าท่องเที่ยวว่าได้ไปเลยเปล่าเดี๋ยวดูครับผม
สิบเอ็ด
เขาบอกสามารถสร้างแลนด์มาร์คได้ทันทีนะผม
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
อืมตรงนี้ สร้างเลย อ๋ออย่างนี้เราสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ทันทีเลยผม
หก ตาฉันแล้ว
เอาไปเบอร์เก้า
ห้า
ห้าหรอห้าก็ห้าไม่เป็นไร
เก้า
อืม
ว้าวชนะแล้ว ตาฉันแล้วแพ้แล้ว
เอาไปเบอร์สี่เนาะ
Double สี่ ตาฉันแล้ว
เอาไปเบอร์เก้านะผม ไปเบอร์เก้า
เก้า
ไปเลยไหม ไปแล้วผม
เป้าหมาย
นี่สร้างแลนด์มาร์คได้ทันทีนะผม นี่ก็รีวิวให้ดูให้ดูเลยนะผม
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เหมือน triple victory ไปนะผม ก็เป็นแบบง่ายๆนะผม
ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม ก็เป็นความสามารถของ โอ้ย บัตรเต็มแล้ว เอาโอเคแค่เอาแค่นี้ก่อนนะผม อืม อันนี้รีวิวให้ดู อ่าหนึ่งรอบพอละ ก็สำหรับเอ่อความสามารถของการ์ดตัวนี้ก็ เต็มเลยอ่ะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะดีนะ บินได้ทันทีเลย ดีกว่าคอนสแตนตินหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> แต่สร้างแลนด์มาร์คได้เลยอ่ะ ผมชอบมากนี้เลย ชอบมาก เพราะว่าผมไม่มีสามหลัง <laughs> ไม่มีแบบแปลนนะผม อันตัวนี้ถือว่าโอเคมาแทนได้นะผม ก็โอเควันนี้รีวิวให้ดูเอ่อสักหนึ่งตอนก่อน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันโอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ